สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกคนแล้วกันนะครับ สู่ช่องเล็กๆของเราเนาะ LSW แฟนผีครับ เพจของเด็กผีสายอวย วันนี้เรามาคุย <laughs> เกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรากันดีกว่าเนาะเพื่อนๆก็ณวันนี้นะครับผม เราได้อะไรมาบ้างแล้วสำหรับตลาดนี้นะครับ แน่นอนครับเด่นๆเลย นะครับ เด่นๆเลยในเรื่องของ การซื้อขายของตลาดเนี่ย แมนยูพร้อมที่จะเสริมทัพมากๆ แล้วก็พร้อมที่จะเติมหลังบ้านให้กับเอริกเทนฮากมากๆ ผมทำคลิปไปแล้วเรื่องของเอริกเทนฮากผมทำคลิปไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องตัวที่ผู้เล่นที่แมนยู สนใจนะครับ แล้วก็ณตอนนี้เกี่ยวกับตลาดซื้อขายของตัวผู้เล่น ไม่ว่าจะเป็นทางเบนเวตนะครับเดลิกนะครับ เซิร์กเซ่นะครับ มันยังไม่คืบหน้านะครับ แล้วก็มีทางอูกาเต้อีกที่เรา อยากได้นะครับ ที่กลุ่มทุนเอริออสหรือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากได้ มันยังไม่คืบหน้าครับเพื่อนๆนะครับ มันยังไม่คืบหน้านะครับ แต่ก็มาสรุปเป็นรายบุคคลแล้วกันว่าตอนนี้ดิวมันไปถึงไหนกันแล้วนะครับ แล้วก็หลังบ้านเราได้ใครกันบ้างแล้วนะครับ <coughs> แน่นอนครับหลังจากที่ผมทำคลิปมานานมาแล้ว เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ล่าสุดนะตอนนี้เอริกเทนฮากไม่ใช่ดิแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ได้แต่งตั้งนะได้แต่งตั้งแล้วนะ ยังสิ มันมีข่าว <laughs> ว่ากำลังจะแต่งตั้งแล้วกันทางรุดฟานิตลอยนะครับ เข้ามาเป็นผู้ช่วยโค้ชซึ่งนะครับเมื่อวานวันจันทร์นะครับ มีภาพออกมาแล้วว่ารุดฟานิตลอยกับทางใครนะไอ เฮเก้ฮาร์กมันอ่านว่าอะไรไม่รู้นั่นแหละ2คนนะครับผมได้ขับรถมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเป็นภาพของเมื่อวานนะครับ มาที่สนามซ้อมเคลิงตันแล้วนะครับเราก็อุ่นใจได้อย่างหนึ่งว่าเฮ้ยนับจากนี้นะครับเอริกเทนฮากนะครับก็จะมีผู้ช่วยที่หนึ่งเลยเขาคือรุดฟานนิสเตอรอยครับเขาคือตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ ผมคิดว่าฝีมือเขาไม่น่าจะด้อยกว่า คนอื่นอะ มันคือรุดฟานนะเว้ยเฮ้ยตั้งแต่เด็กๆเลยที่เราดูอะรุดฟานนิสเตอรอยแม่งกองหน้าที่แบบคมมากๆนะครับแล้วก็ ผมคิดว่าเขาน่าจะเข้ามาในส่วนของนี่แหละผู้ช่วยในเรื่องของการทำประตูการเข้าทำอ่ะผมว่ารุดฟานมีผลมากๆกับอีกคนนึงก็คือ เฮเก้หรือว่าฮาร์กนั่นแหละนะครับก็น่าจะเป็นผู้ช่วยของเอริกเทนฮากได้ดีพอสมควรเพราะว่าเขาก็เป็นโค้ชของทีมอื่นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับรวมถึงรุดฟานด้วยนะ มีข้อเสนอทาบทามไปที่รุดฟานหลายสโมสรนะครับไม่ว่าจะเป็น อะไรบ้างอะเยอะแยะนะครับผมรวมทั้งไบรตันด้วยไม่ใช่รวมถึง เบอร์ลี่ด้วยนะครับแต่ก็รุดฟานปัดทุกข้อเสนอเพื่อจะมาทำงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมว่าเป็นข้อดีนะข้อดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ อีกหนึ่งเรื่องที่สรุปได้แล้วก็คือตำแหน่งดอฟนะครับหรือว่าพอกีฬานะครับผม ก็เราไปดึงตัวแดนแอดเวิร์ดนะครับจาก ทาง นิวคาสเซิลได้ แน่นอนครับมันเป็นดีลที่ ตัวผมเองผมยังแบบ เฮ้ ดีเยี่ยม บอร์ดชุดนี้ทำงานดีนะครับก็คือเราไปดึง คือผมคิดว่าอันนี้คือความคิดส่วนตัวนะผมคิดว่า แดนน่าจะโดนบิวโดยบอร์ดชุดนี้ มีโครงการอะไรกันเยอะแยะผมคิดว่าถ้าเขาสนับสนุนแดนแอดเวิร์ดเขาสนับสนุนในเรื่องของความคิดของแดนแอดเวิร์ดได้ ผมว่าทีมแม่งไปไกลมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นตัวดาวรุ่งที่อาจจะซื้อมาภายหลังหรือว่าตัวดาวรุ่งที่เรามีอยู่แล้วแดนแอดเวิร์ด อาจจะมีความคิดที่จะดันเขาขึ้นมา เพราะว่าแดนแอดเวิร์ดทำหน้าที่ในเรื่องของดอฟได้ดีเลยนะไม่ว่าจะทำกับไบรตันนะครับหรือว่าทำกับนิวคาสเซิล เขาเลือกผู้เล่นให้กับทีมชุดใหญ่ได้ค่อนข้างโอเคเลย อย่างตอนอยู่นิวคาสเซิลครับ เขาซื้อใครอะซานโดโตนาลี่ตอนนั้นผมเฮ้ย โตนาลี่มึงย้ายไปนิวจริงเหรออะไรประมาณเนี้ยคือเขาเป็นนักเตะเกรดที่สำหรับผมเองนะผมชอบ อิตาลีประมาณหนึ่งชอบซานโดโตนาลี่ประมาณหนึ่งเลย ตอนนั้นคือผมก็อยากได้นะแต่แมนยูแม่งไม่มีข่าวเลยอะ แล้วก็มี กองหน้าของนิวใครนะอีซักนะครับนะตอนนั้นกองหน้าโซเซดัด มีข่าวกับหลายสโมสรมากผมยังแปลกใจเลยเฮ้ยแม่งไปนิวคาสเซิลได้ยังไง มันเป็นดีลที่สำหรับผมเองว้าวมากสำหรับแดนแอดเวิร์ด นะ แต่เมื่อแดนแอดเวิร์ดเข้ามาทำงานนะครับผมเราก็ต้องมารอลุ้นว่าแดนแอดเวิร์ดจะหูตาไวนะครับผมหูตาเป็นสับปะรดเหมือนกับตอนที่ทำงานกับนิวคาสเซิลหรือว่าไบรตันหรือเปล่าต้องมารอลุ้นกัน แล้วก็ใครบ้างอย่างที่เข้ามาหลังบ้านมี หลายๆคนที่ผมจำได้ก็จะประมาณนี้ นะ ส่วน ผู้เล่นที่เราสนใจณตอนนี้นะเพื่อนๆมันก็จะมีทางแน่นอนครับข่าววัน2วันที่ผ่านมาเทไปทาง มาไทเดลิกนะครับกับตัว เซิร์กเซ่นะครับผมโจชัวเซิร์กเซ่นะ มันมีคนอ่านเยอะแยะเซิร์กเซ่เซิร์กซีผมขออนุญาตอ่านเซิร์กเซ่แล้วกันนะครับเซ็กเซ่ครับ อ่านว่าเซ็กซี่ก็ได้นะ <laughs> ก็ไปทางเซิร์กเซ่แล้วกันเซิร์กเซ่สำหรับผมณตอนนี้ คือผมพูดตั้งแต่เรามีข่าวแล้วว่าเราจะได้ ตั้งแต่ที่ว่า เอเย่นเขาพร้อมที่จะขายให้กับแมนยูแล้วก็ ยอมลด ค่าคอมมิชชั่นนะครับของเอเย่นลง ตั้งแต่ตอนนั้นคือแบบ ว้าวแล้วนะครับณตอนนี้ข่าวที่มันคืบหน้าคือ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเจรจากับทางผู้จัดการนะครับหรือว่าเอเย่นนั่นแหละของเซิร์กเซ่แล้วเป็นที่เรียบร้อยข้อตกลงค่าเหนื่อย ค่าคอมมิชชั่นค่าเอเย่นตกลงกันแล้วตอนนี้เหลืออย่างเดียวคือแมนยูเจรจากับโบโลญญาอยู่ ว่าเราจะฉีกสัญญาในราคาเท่าไหร่ 35 40 ว่าไป รออีกประมาณวัน 2 วันผมว่าเซอร์เซ่น่าจะเสร็จก่อนยูโรจบ เนาะ นี่คือข่าวอัปเดตล่าสุดนะของเซอร์เซ่ที่ผมทราบนะครับ มาไทเดลิกนะครับผมก็ แน่นอนเป็นนักเตะที่ เราอยากได้ไม่ใช่เราดิผมอยากได้ เพราะว่าตั้งแต่อีริกเทนฮากเข้ามาผมคิดในใจนะว่าเฮ้ย ถ้าเขา อยากได้ คนที่เคยทำงานกับเขาอ่ะ อย่างเดยอง อย่างใครๆหลายๆคนอ่ะที่เขาดึงมาอย่างอีริกเทนฮากดึงมาอันโตนี่นะครับผม ใครบ้างอีกเยอะแยะที่เขาเคยทำงานด้วยแล้วดึงมา ผมคิดในใจเลยมันต้องมีสักตลาดที่เราเฉียดที่จะไปดึงเดลิกมาแน่ๆแล้วมันก็จะเกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ในตลาดนี้ นะครับ มาไทเดลิกนะครับผมณตอนนี้นะครับผมก็คือรับข้อเสนอของแมนยูแล้วนะแล้วก็พร้อมลดค่าเหนื่อยด้วยแล้วก็มันเหลืออยู่อย่างเดียวคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่เข้าเจรจากับทางบาเยิร์นมิวนิกมันเหลือแค่อย่างเดียวจริงๆนะครับผมมันเหลือแค่อย่างเดียวคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่เข้าเจรจากับบาเยิร์นมิวนิก แต่มาไทเดลิกถ้าตามความคิดเห็นของผมนะผมคิดว่าน่าจะหลังยูโร น่าจะหลังยูโรเลยนะเพราะว่าน่าจะปล่อยให้นักเตะไปยูโรก่อนแล้วก็กลับมาค่อยพูดเรื่องของสัญญาหรือว่าอะไรต่างๆข่าวออกมาเยอะมากนะครับเกี่ยวกับมาไทเดลิก มาไทเดลิกไม่ยอมเจรจากับสโมสรอื่น เขาพร้อมที่จะมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรเดียวใจมึงได้ถ้ามันเป็นไปตามข่าวจริงๆนะมาไทเดลิกนะ เจอราร์ดเบนเวตครับณปัจจุบันนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอเข้าไปที่50ไม่ใช่ดิ45บวก5 50เอ้ย45บวก5เป็น50แล้วข้อเสนอมันก็ค้างอยู่ตรงนั้นอ่ะ แล้วเอเวอร์ตันแม่งก็ไม่ยอมขายจะยอมขายในราคา 65-70 ล้าน ก็ต้องมารอดูว่าทีมเจรจาของเราจะเจรจาได้ไหม สำหรับดีลของจอร์ดเบนเวต ถ้าเราไม่ได้จอร์ดเบนเวตแล้วคุณจะเบนเป้าไปหาใคร เนาะ นั่นแหละคือคำถามที่อยู่ในใจผมมาตลอดเกี่ยวกับจอร์ดเบนเวตถ้าเขาเป็นไพ่อันดับหนึ่งจริงๆนะครับผมก็ เดลิกเป็นไพ่รองเหรอไม่ใช่เพราะว่าผมไปอ่านข่าวของฟาบิซิโอโรมาโนมา ดิวของเดลิกกับดิวของเบนเวตอ่ะ มันแยกส่วนกันเว้ยคนละส่วน คนละส่วน ไม่เกี่ยวกันนะครับผม เพราะฉะนั้นแมนยูจะเอาทั้งคู่นะเอาทั้งเบนเวตเอาทั้งเดลิกไม่ใช่ว่าได้ตัวใดตัวหนึ่งแล้วแมนยูจะไม่เอาอีกตัวหนึ่ง เอาทั้งคู่นะสำหรับผมสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือเอาทั้งคู่นะครับ อูกาเต้ <laughs> นะครับกองกลางนะครับของเปเชนะครับตอนนี้ ยังติดโคปาอเมริกาอยู่นะครับกับทาง ทีมชาติอะไรวะจำไม่ได้ อยู่ดีก็ลืมนั่นแหละนะครับผมทีมชาติเดียวกันกับตัวเปชตรีนะครับผมทีมชาติเดียวกันกับคาวานี่ แน่นอนครับอูกาเต้ถ้าถามผมนะ ผมไปดูไลฟ์ของพี่อ้ำ ไลฟ์ของเลดคาเฟ่ไลฟ์ของหลายๆคนแล้วเอาสถิติเอา stat มาเทียบ สไตล์ค่อนข้างจะคล้ายกับ คาเซมิโร่ที่ไม่จ่ายบอลขึ้นหน้า เด่นเกมรับครับปิดพื้นที่มีความเร็ว มีความเร็วคือเร็วกว่าคาเซนะ ปิดพื้นที่เก่ง เล่นเกมรับเก่งการจ่ายบอลขึ้นหน้า ตามสถิติไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่ แต่ว่าจ่ายสำเร็จค่อนข้างสูงอันนี้ต้องมารอลุ้นต้องไปดูที่แผนการเล่นของ PSG ว่า ตัวขึ้นบอลในแนวหลังอาจจะไม่ใช่ อูกาเต้ก็ได้เขาอาจจะให้คนอื่นเป็นคนขึ้นเกมก็ได้สำหรับ PSG ก็ต้องมารอลุ้นว่าถ้าเป็นอูกาเต้มาจริงๆแล้ว เราจะเสริมใครเข้ามาอีกไหมสำหรับตำแหน่งกองกลางตัวรับ นะครับแล้วก็ดีลที่มันยังค้างคาอยู่โซฟิยานอัมราบัตเราต้องมารอลุ้นกันครับว่าแมนยูจะเอายังไงกับอัมราบัตครับณปัจจุบันยังไม่มีอัปเดตอะไรเลยแล้วอัมราบัตก็รอนะรอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยื่นข้อเสนอไปแล้วก็ นั่นแหละนะครับรอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เสนอข้อเสนอไป รอลุ้นกันครับสัปดาห์นี้จะมีดีลไหนสักดีล here we go หรือเปล่าสำหรับ ผู้เล่นที่จะเข้ามาใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ครับสำหรับวันนี้ไปทำงานแล้วบ๊ายบาย